ครับ สวัสดีครับโค้ชมาร์ควันนี้พูดถึงรูปเกมที่ พบกับ บ้านบึงครับผม
ก็ ก็เกมวันนี้ค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควร เพราะว่า เราเข้าใจว่าเด็กเขาความกดดันเขาน้อยเขา pressure น้อย เราก็เล่นไปตามเกมของเราโอกาสเราก็ เอามาได้สกอร์นำไปก่อน แล้วก็ก็เซฟสกอร์ไว้ได้ครึ่งแรกพอครึ่งหลังมามันก็เป็นจังหวะเกมที่ที่ที่มันเกิดขึ้นในเกม ความผิดพลาดความผิดพลาดหลายๆอย่างครับ มันจะเกิดขึ้นในเกมตลอดนะครับ ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไข ในแมตช์ต่อไป
ครับแมตช์ต่อไปพบกับทีมอะไรครับ
เจอพัทยาดอลฟินครับก็
อ่าเราออกไปเยือนเนาะ
ไปเยือนครับ
ครับมีอะไรฝากถึงแฟนบอล กบินทร์บุรียูไนเต็ดครับ
ก็ เกมวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจสำหรับพวกเรานะครับ ผมก็ ขอรับผิดชอบแล้วก็ ไปแก้ไขปรับปรุงในแมตช์ต่อไป แล้วก็ ฝากแฟนบอลนิดนึงครับ อดใจนิดนึงก็น่าจะได้เข้ามาชมในสนามได้ได้เต็มที่แล้ว ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็อยากให้พวกกองเชียร์ทุกคนเนี่ยช่วยเชียร์พวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับนักกีฬาต้องการกำลังใจ มากๆในในเกมการแข่งขันทั้งในบ้านนอกบ้านก็ส่งแรงใจมาเชียร์พวกเรา ครับจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็พยายามให้น้องๆเล่นให้เต็มที่เพื่อคนกบินทร์บุรี
โอเคครับขอบคุณครับ